อ่ะโอเคไหมครับ
โอเคไหมครับ อ๋อโอเคพร้อม
โอเคครับเอาน้องกลัฟพร้อมหรือยังครับวันนี้ Be My Wonderful Emoji
ต้องพร้อมแหละครับ ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ได้ครับเพราะว่าพี่แฟนคลับก็ พร้อมที่จะมาดูเราเหมือนกัน เราก็ต้องพร้อมเต็มที่ให้พี่แฟนคลับครับ
อย่างเมื่อวานเรามา run through ถึงประมาณกี่โมง
4 ทุ่มครับ มาตั้งแต่เที่ยงครับ
อย่างเหมือนเราเคยบอกว่าเรายังไม่เคยดูคอนเสิร์ตแบบจริงๆจังๆ
ใช่ครับ
แต่ว่านี่คือคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา
ใช่ครับ ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่ามันก็เป็นคอนเสิร์ตแบบ เรียกได้ว่าเต็มรูปแบบ เดี่ยวครั้งแรกของเราด้วยครับ แล้วเราก็ ต้องพยายามโฮทุกอย่างบนเวทีเอาไว้ แล้วก็พยายามจะทำให้เต็มที่ครับ
สำหรับงานวันนี้กลัฟเตรียมตัวนานแค่ไหนคะสำหรับงานวันนี้
โอ้ก็ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆครับ ก็ซ้อมซ้อมซ้อมมาเรื่อยๆ เพราะว่าโชว์ที่เราจะเอามาโชว์วันนี้ก็มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลายแบบด้วยครับ
พวกคอนเซ็ปต์พวกโชว์อะไรต่างๆนี่เป็นคนคิดเองเลยครับ
ก็มีคุยกับพี่ๆทีมงานครับ แล้วก็ช่วยๆกันคิด พี่เขาเสนอมาว่าอยากได้เป็นแบบไหน แล้วเราก็คุยว่าเราเป็นคนที่ชอบส่งอีโมจิพี่เขาก็เลยนำจุดนี้มาเล่นเป็นทีมงานครับ
คิดว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม เปิดมาเซอร์ไพรส์เลยไหม
เซอร์ไพรส์ไหม <laughs> ต้องถามพี่ๆแฟนคลับว่าเซอร์ไพรส์ไหมแต่เราก็ คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าเราก็ ซ้อมมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆเขา enjoy ไปกับโชว์ของเราด้วย
อืม
แล้วอย่างวันนี้มีโชว์ไหนที่กลัฟรู้สึกว่าแบบอยากให้แบบแฟนๆคลับได้ดูมีโชว์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ อันนั้น special ที่สุด
เอาเป็นทุกโชว์เลยแล้วกัน
อื
เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำทุกโชว์เหมือนกันครับ
ม
Guest ในคอนเสิร์ตเหรอครับ
Guest มีครับ แต่ว่าเรายังอุบไว้ก่อนแล้วกัน หรือพี่ๆน่าจะเจอกันแล้วตะกี้
อืม
เออ
อืม
อืมย้อนกลับไปตอนวันเกิดนิดนึงครับ
ครับผม
ติดเทรนด์โลกเลย
อ่า
ใช่ครับ ก็ เป็นวันเกิดครั้งแรกของเราที่ได้มีโอกาสติดเทรนด์โลก
เออ
อืม
เพราะอย่างปีที่แล้วเราก็ยังจัดแบบเป็นแบบงานเล็กๆ อะไรอย่างนี้เป็นงาน fan meet ตอบแทนพี่แฟนคลับเป็นงานเล็กๆครับ แต่ว่าครั้งนี้เราก็ เล่นใหญ่เลยครับให้พี่แฟนคลับ
อืม
เพราะว่าพี่แฟนคลับก็เยอะขึ้นมากกว่าจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะด้วย
นอกจากแบบติดเทรนด์โลกแล้วคือแบบว่าโปรเจกต์วันเกิดของเราคือมันก็แบบกลายไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ อย่างที่ประเทศไทยก็จะมีแบบตามแบบเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าสยามอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
เราก็ได้ขึ้นป้ายเบลเลอร์เลย แล้วก็แบบคนเดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะได้รู้จักเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
กลายเป็นกับครองเมืองไปเลยตอนนี้
ก็ยังไม่ขนาดนั้นมั้งครับ
เออ
อืม แล้วก็เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เราก็ทั้งฝึกซ้อมแรปด้วยแล้วก็เต้นด้วยอะไรอย่างงี้มันจะพัฒนาขึ้นแบบว่าแฟนคลับจะเห็นแบบการพัฒนาของกลัฟเลยไหมวันนี้
ใช่ครับ ก็อย่าง เอาวันนี้ เอ้ย spoil ปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ spoil
เดี๋ยวคอนจะเริ่มแล้วเดี๋ยวคอนจะเริ่มแล้ว
ไม่ spoil ใช่ไหม วันนี้ก็จะได้เห็นผมแรปด้วย แต่ว่าจะแรปอะไรยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับ
มีคนให้กำลังใจ เยอะไหมครับในการซ้อมหรือว่าอะไรครับ
โอ้เยอะครับเยอะมากๆครับเขาจะแบบทักมาแบบเออสู้ๆนะอะไรอย่างนี้
อืม
ก็พี่คนนั้นแหละ
อ่า
นี่ยังไม่ได้ถามเลยครับพูดเอง
เออ
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวน่าจะต้องถามแน่ๆครับ
อ่ะงั้นพูดถึงลุคตอนนี้ก่อน อันนี้คือใครเป็นคน create ให้คะ
พี่ hair stylist ครับอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับพี่ต้อมครับเป็นช่างที่แบบทำผมค่อนข้างบ่อยเขาก็จะแบบรู้ว่าอยากให้ผมเนี่ยทำผมทรงไหน
อืม
ทำทรงไหนจะออกมาดีเขาก็วันนี้ก็เป็นแนวใหม่จะเป็นลักไซที่แบบทุกคนไม่เคยเห็น
อ่า
ซึ่งผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ
เปลี่ยนลุคใช่ไหมวันนี้ถือว่าเป็นการ
ใช่ใช่ครับ
เปลี่ยนกี่ลุคครับวันนี้ในคอนเสิร์ต
เอากี่ลุคน่าจะ8ครับ
อ
ประมาณ 8
ื ม
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่อง photobook นิดนึงแฟนๆบอกอยากให้เปิด pre
อะไรนะครับ
แฟนๆอยากให้เปิด pre photobook ใช่
photobook
ก็ รอนิดนึงครับ เดี๋ยว
มีแน่ๆเนาะ
น่าจะมีครับ มีแหละครับต้องมี
โอเคแล้วแบบว่าถ้าสมมติว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตนี้มันก็จะมีคอนเสิร์ต Boyfriend อีกอันนั้นเราเริ่มเตรียมตัวไปหรือยังคะ
โอ้ย boyfriend ผมยัง <laughs> พูดตรงๆก็ยังเลยครับตอนนี้เราก็โฟกัสกับคอนเสิร์ตนี้ให้มันผ่านไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วหลังจากนี้เราก็ค่อยไปโฟกัสกับ
อืม
ของ boyfriend ครับก็มีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
งาน
ครับผม
อืมอ่ะพูดถึงกระแสเรื่องTharnType หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ on มา5 EP แล้ว4-5
โอ้
EP แล้ว
ก็สำหรับตัวผมผมก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ได้ดูการแสดงของเราแล้วก็ดูการแสดงของเพื่อนๆดูทุกคนที่ได้มาร่วมกันในซีซั่น2นี้เราก็มองว่าเออมันก็น่ารักดีเคมีคู่อื่นเขาก็เข้ากันดีครับ
แต่แฟนๆก็ให้กำลังใจเยอะใช่ไหม
ใช่ครับก็ขึ้นเทรนด์ที่1ทุกครั้งครับ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้กราฟฝากผลงานหน่อยรวมถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ครับก็ฝากติดตามTharnType The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับผมต่อไปก็เป็น EP 6 แล้วก็ น่าจะมีเรื่องแบบ เกี่ยวกับความรักของTharnTypeเข้ามาเกี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยครับแล้วก็ฝากคอนเสิร์ต Be My Wonderful Emoji ครั้งนี้ด้วยครับผมก็เต็มที่มากๆครับแล้วก็จะมีโชว์หลายๆแบบให้พี่ๆได้รับชมกันครับผม
นี่ค่ะ insert กับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
insert วิดีโอพวกนี้ทั้งหมดเลย กราฟกล้องนั้นด้วย
ไปทีละกล่อง ไล่ไปทีละกล้องเลยลูก
ไล่ทีละกล้องเลย
เออ
กราฟตั้งแต่กล้องนี้เลยมาตั้งแต่ฝั่งนี้เลยไปฝั่งนี้เลย
ฝั่งนี้ก่อน เยอะมาก
กราฟมวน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 ฝั่งนี้มวนฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เออค่อยมาลูก
มองแบบไล่ๆไปเลย
มีกล้องเล็กด้วยนะ
ไม่เป็นไร
มีกล้องเล็กด้วยนะลูก
ครับมองกล้องพี่แป๊บนึง โอเคครับ
รับกล้องเล็กด้วยหน่อยครับ
วิดีโอนั้นได้หมดยัง กราฟค่ะวิดีโอยังไม่ได้หมด มาเรียได้ปะคะ